โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กับช่อง K-BOSS นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสมัครรหัสไก่เพื่อ ทำตั๋วขาวกันนะครับผม นี่เราก็เลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม แล้วเราก็กดเข้าเซิร์ฟส่วนตัวกันเลยนะครับผม โอเคผมหลังจากที่เราเข้าเซิร์ฟส่วนตัวมาแล้วนะครับผม ตอนนี้บ้านผมก็ฝนตกนะผมอาจจะมีเสียงฝนนะครับผมฝนรินนะผมไม่เชิงตกหนักมากนะผม ช่วงนี้อากาศก็เป็นหน้าฝนนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผม แล้วเราก็ มีลูกซองนะผมแล้วก็อย่าลืมกดรับด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะผมเราต้องไปตีแร่นะผมตีแร่พวกหินพวกกำมะถันพวกเหล็กนี่ได้หมดเลยนะผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอแร่หินอยู่ข้างหน้าผมเราก็ตีไปหนึ่งครั้งก็พอนะครับผมแล้วก็ตีต้นไม้ประมาณสามต้นนะผม นี่ครับผม แล้วครับกองไฟครับผมแปดอันไม่สิสิบอันนะผมต้องขอโทษด้วยนะผมพอดีพูดผิดนะครับผม นี่ครับผมสำหรับใครไม่ตีก็ยิงต้นไม้ได้เลยครับผมครับอีกประมาณสี่อันนะผม แล้วก็คราฟอีกสองอันนะครับผมก็ครบสิบอันนะครับผม ทีนี้เราก็ รับของกันนะผมโอเค ทีนี้เราก็จะไปยิงซอมบี้นะผม ห้าตัวนะผม นี่ผมวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ เจอสัตว์ก็ยิงเก็บของด้วยก็ดีนะผมยิงยิงสัตว์นี่ไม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 ่มีอะไรนะผม นี่ผมซอมบี้ก็อยู่ข้างหน้าเลยนะผม โอเคหนึ่งตัวนะผมยิงไปเรื่อยเลยนะครับผม นี่ผมซอมบี้อีกหนึ่งตัวนะผม ชิวๆเลยนะผม ถ้าเรามีประมาณร้อยรหัสนะผมเราก็ทำแบบนี้ครับผมก็ได้ตั๋วขาวมาเยอะมากเลยครับผมสำหรับคนที่ขยันนะครับ นี่ครับผม ทำแป๊บเดียวนะผมไม่ถึงห้านาทีนะผม นี่ผม ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะยิงเลยนะผมยิงเลยก็ดีนะผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปตีถังกันนะครับผม ก่อนอื่นนะผมเราต้องคราฟกระบองนะผมซึ่งเราก็ต้องยิงต้นไม้นะผม โอเค เราต้องตีถังประมาณห้าถังนะครับผม อย่าลืมรับของด้วยนะครับ ต้องขออภัยในเสียงฝนนะครับผม พอดีผมก็อยากทำคลิปให้ทุกคนดูทุกวันนะครับผม ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกไม่หยุดเลยนะผมแทบไม่หยุดเลยนะครับ ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกพกร่มนะผม หรือว่าเสื้อกันฝนที่แบบเขาใส่กันนะครับผม หนาวมากผมช่วงเนี้ย เวลาผมนอนนี่ผมห่มผ้าแบบโอ้หลายชั้นเหมือนพันกันแบบเป็นมัมมี่เลยนะผม ผมอาจจะพูดไปเรื่อยนะผมแต่ทุกคนน่าจะชอบแหละเพราะว่าทุกคนอยากให้ผมพูดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปท่าเรือกันเลยนะครับผม แล้วก็ลืมรับของนะผม โอเคครับผมทิ้งของที่แบบไม่จำเป็นนะผม แล้วก็จะลืมเก็บผ้าไปด้วยนะผม เก็บผ้าสักสองกองนะผมประมาณสี่สิบอันนะผมแล้วเราก็คราฟยาประมาณสามอันนะผม เราต้องพันด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมี quest นะครับผม quest แบบพันยาสามอันนะครับผม ยาพันนะนะ โอเค นี้ผมก็พันยาไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ผมอาจจะพูดมากนะครับผมแต่ชีวิตจริงผมไม่ได้พูดมากขนาดนี้นะผม ผมอาจจะพูดเร็วก็ต้องขอโทษด้วยครับผมพอดีผมแบบ เป็นแรปเปอร์นะครับผมพอดีแบบเวลาพูดก็แบบแบบนี้นะครับผมถ้าเวลาผมพูดช้ามันติดขัดนะครับผม ที่ผมเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะผมวิ่งตรงๆนะผมไม่ไม่ไม่วิ่งเลี้ยวนะครับ นี่ก็วิ่งชิวๆนะครับผม สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด sub และกดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะผมก็ขอขอขอบคุณมากเลยนะครับผม นี่ผมเราก็มาซื้อตรงตู้นี้ผมซื้อแค่หนึ่งอันก็พอนะครับผม โอเคกดรับนะครับผม ทีนี้เราก็ต้องขึ้นทางนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นนะครับผมสำหรับคนขึ้นไม่เป็นนะผมที่จริงผมก็ขึ้นไม่เป็นหรอกครับผมแต่ผมก็พยายามจะ ขึ้นนะผมเพราะผมขี้เกียจวิ่งอ้อมนะครับผม นี่นะครับขึ้นตามนี้เลยนะครับผม โอเค ได้หรือเปล่านะครับผม ขึ้นทางนั้นไม่ได้ก็ขึ้นทางนี้นะครับผม เราก็จะเอาค้อนไปไม่สิไม่ใช่ค้อนเป็นกระบองนะผมกระบองไม้ไปซ่อมนะครับผมแล้วเราก็จะได้กล่องมานะครับผม ทำตามขั้นตอนผมได้เลยนะผมผมว่าขั้นตอนนี้น่าจะ work สุดแล้วหรือว่าถ้าไม่ work ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมสำหรับแบบ เราไม่มีอะไรประมาณนี้ครับผมแบบไม่มีของตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม ก็เหมือนที่ผมพูดนะผมถ้าเรามีร้อยรหัสก็ทำได้นะผม ร้อยรหัสแค่ขยันก็โอ้ได้ตั๋วขาวเยอะเลยนะครับผมแล้วเราก็มา trade นะครับผม นี่ผมก็ซ่อมไปเลยครับผม แล้วก็รับนะครับผม จะได้เท่าไหร่นะครับผม ว้าว โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม